สวัสดีค่ะ วันนี้พามาร้าน The Alley นะคะ เดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเลยค่ะ อ่ะ ร้าน The Alley นะคะ โอ้ผ่านทีไรนะ คนเยอะตลอดเลยคิวยาว ทำให้รู้สึกว่าต้องลองมาชิมสักครั้งหนึ่งนะคะ ต้องลองสักครั้งแหละนะคะ เพราะว่ามาทีไรคิวยาวตลอด แล้ววันนี้นะคะ สาขาที่โอมาก็คือสาขาสยามสแควร์วันนะคะ ร้านนี้มีสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยโอมาลองชิมที่สาขาสยามสแควร์วันนะคะ อยู่ชั้นสี่ค่ะ อ่า มีเอออะไรนะ Tea Latte นะสนนะสนดูดีนะคะ อ่า เป็น แนะนำด้วยค่ะ เป็นชาที่เขาแนะนำด้วย อ่า เดี๋ยวสั่งอันนี้แหละ อ่ะ สั่งเครื่องดื่มเสร็จก็ขอเดินชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ระหว่างรอคิวนะคะ อ่า จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยละ เราก็รอคิวเขาเรียกนะ อืม บรรยากาศร้านเขาก็แบบเล็กๆนะ อ่า ตั้งอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ อ่า ก็เป็นบูธที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าตกแต่งดูดีเชียวค่ะ น่ารักเชียวนะ อ่า ก็เราก็เดินมาดูที่เขาทำชานะ มาส่องๆดูหน่อย อ่า ระหว่างรอชานะ อืม ร้านเขาก็โอเคนะคะ ตกแต่งน่ารักมากเลย It's time for tea อืม เดี๋ยวเรารอชานะ คนสั่งเยอะมากเลยนะเนี่ย ดูสิไม่ขาดสายเลยค่ะ อืม The Alley นะคะ ก็มีสัญลักษณ์คือกว้างนะ It's time for tea อ่า อ่า ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆนะ อ่า นี่ของคนอื่นไม่ใช่ของเรา อ่า อันนี้ของเราค่ะ วันนี้เราสั่งสองแก้วนะคะ มากับลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็สั่งชานมไข่มุกนะ อันนี้ชานมไข่มุกของโอก็เป็นลาเต้ที อืม นี่ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าทั้งสองแก้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เป็นลาเต้ทีค่ะ อืม เขาก็มาให้นี้ อ่า เดี๋ยวมาชิมดูชิมดูด้วยกันนะ เดี๋ยวมาชิมแล้วจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ลาเต้ที อ่า น่ากินนะ แก้วเขาสวยเนาะ แก้วน่ารักนี่เขาเขียนติดเนี่ยเรียบร้อยเลย นี่ ราคาเขียนติดไปเรียบร้อยเลย ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือชานมไข่มุกเนี่ยแก้วละหนึ่งร้อยสิบบาท แล้วก็ลาเต้ทีเนี่ย เอ่อ แก้วละหนึ่งร้อยบาท นี่กินเครื่องดื่มสองแก้ว จ่ายเงินไปสองร้อยยี่สิบบาท แต่ก็ดูดเกลี้ยงนะ สำหรับรสชาตินะคะ โอว่าลาเต้ทีรสชาติดีนะคะ แต่ชานมไข่มุกเนี่ยก็คือรสชาติกลางๆ แล้วก็ไข่มุกอร่อยค่ะ แต่ว่าชานมก็คือรสชาติกลางๆนะคะ อ่า แต่ลาเต้ทีใช้ได้เลยค่ะ และเดี๋ยววันหลังมีโอกาสก็จะมาลองเมนูใหม่ๆให้ให้ฟังนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ The Alley ค่ะ